อะ อะสวัสดีทุกคน เป็นไงกันบ้าง งงละสิ <laughs> คือว่าที่นี่คือเมือง เมืองอะไรวะ ไม่รู้ ฉันจำได้แค่ว่าฉันอยู่กับเจ้าเมืองน่ะ เอาเป็นว่าช่างหัวชื่อเมืองเถอะนะ เรามีอะไรมากมายอย่างเช่น อ่า บ้านร้างแล้วก็บ้านร้างแล้วก็บ้านร้าง ใช่ ผู้คนไม่ค่อยอยู่เมืองกันเองน่ะ ฉันไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันน่ะ เอาเป็นว่าอย่าไปบอกเจ้าเมืองนะว่าฉันแซวเมืองเขาอยู่น่ะ จูๆไว้นะทุกคนจูๆก็ อืม ด้านหลังนั่นน่ะ คุณเห็นด้านหลังนั่นไหมน่ะ มันมี ใช่บ้านร้าง ใช่ ไม่ว่าคุณจะเห็นมันสวยงามขนาดไหน นั่นคือบ้านร้าง ใช่ค่ะ มันคือบ้านร้าง และ อ๋อใช่ ฉันจะไม่แนะนำตัวเลยนี่นะ ฉันชื่อ อ่า โอจิฮานะ เรียกฮานะเฉยๆก็ได้ ยินดีรู้จักนะ